อินโทรมา
Fly away now, fly away now, fly away. Fly away now, fly away now, fly away.
โอ้เหนื่อย
เล่นต่อ
รู้ว่าถ้าถ้าพี่โอมคิวได้อะพี่โอมจะได้แต้มแต่พี่กิฟต์ไม่ได้แน่นอนเลย
โอ้ยพี่ยังไม่ได้ พี่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยอยู่ดีๆวิ่งไปวิ่งมาตาย
พี่โอม silver แล้ว
อย่าเพิ่งเลิกนะไปอาบน้ำก่อน
เอา
กดเลยกดสิกด อาบน้ำ
ไปเอา
ไอ้สัตว์กูเล่นก่อนก็ได้
ว่า
ทำไมตัวมึงหายวะมัด
เราเปิดโปรแล้วครับ
มัดทำไมตัวมึงหายไปก่อน
ตอนนี้ผมไปแล้วนะ
ฮะ
ตอนนี้ไปแล้ว
ไปไหนไปไหนมัดบอกพ่อให้มึงแต่งงานกับแม่เอ้ย
อันนั้น อันนั้นมันมาแม่เหรอ
เออพี่อุ้มไม้ต้องไปแล้วนี่หว่า
เออ
โอ้ยเจอ อาร์ พี จี
ปกติต้องไปตั้งนานเลย
ไม่รู้จักเหรอมัดเป็นของผมทุยไม่ใช่
มาเถอะ
เออกิฟกิฟมีอะไรมาฝาก
มา
ฮะ อุ้ยเออ โอ้ยลูกใจร้ายมากอ่ะ
มึงใช้บ้องข้าวหลามทำแม่กูฮะมึงมึงอยากทำแม่กูได้มึงต้องแต่งงานกับกูก่อน
มัดเหรอ
กูจะบอกพ่อแล้วว่ากูจะแต่งงานกับใครกูรู้แล้ว
หมดหมดหมด
ฟ้องพ่อแน่
กูตายแล้ววิ่งดีกว่า
ปอยมัดชื่ออะไรวะ
ฟ้องพ่อว่า
พี่มัดโอ้โหช่วยแล้วผมมีดับพี่
ไปเก็บ
เอาเลยยิงยิง
ว่าอะไรอยากรู้
ไปเก็บ
ฮะ
พี่มัดชื่ออะไร อืม
โอ๊ย
ดูหันหันมา
นั่งมองใครวะเนี่ย
หันมาไงวะทำไมกูหันไม่ได้
เลือดไม่ลดก็จะชกไปแล้วแหละ
ยิงไม่ทัน
เขาเรียกว่าแม่บัมออฟเดอะก็อด
มาไปก่อน กับเอีย
เรา
หันข้างถึงขนาดนั้น
กำลังจะไปตึกตรงนู้นเลย
มากับเอีย ผมไปบาดิผมคนไวไปตาย
กูไวกว่า
โอ้โห
กูไวกว่า
โอ้ไปเอาเปล่าฝั่งนู้นเอาฝั่งนู้นเอา
อ้อมตายไปได้หรอตรงนั้นไอ้เหี้ย
พี่พี่ตรงนี้วะ
คือคือถ้าจะไปก่อนเนี่ยมันต้องลงแถวเนี้ยลงเนี่ยแล้วก็บินไปอ่ะ
ตรงนี้วะพี่ ตรงนี้พี่ พี่พี่มามาเขียวพี่มาเขียว
ลงเนี่ยลงเนี่ยแหละ
เนี่ยลงเนี่ย
ไม่สนลงใครลงมาแล้วกัน
โดนไปไหนก็แล้วกัน
ลงใครลงมาแล้วกัน
อ้าว
ใครลงเอาลงตามครับ
ลงก็ได้
เราขอลงลงกันมาไม่โค้งเลย
มาพาลงมาหาที่ตายอีก
ผมจะลงคนเดียวทุกคนต้องลงตามด้วยที่ติดตามผม
เดี๋ยวปามึงก็เรื่องของมึงแต่มึงอย่าลืมว่ามึงเป็นภรรยาใคร
ที่หายเลยกู
ชิบหายแล้ว
ภรรยากู
ที่หายแล้วพี่ข้างหลังโอ้โหพี่ตอนนี้พี่ลงกันเยอะเยอะมาก
โอ้กระจอก
เฮียกูพักขาหน้าจอไม่ได้
กระจอก
ขับเรือหนีพวกนี่ไหนเหี้ย
โอ้ยบักบักบัก
อ๋อทำไมเราลงไปตรงที่มันมีคนเยอะเนี่ย
พี่กิ๊กพี่กิ๊กลงตัวโอ้ครับขอโทษครับผมขอร้องแล้ว
เออ นี่เห็นคนอยู่อีกฝั่งนึงนั่นแหละ
ไม่กูอยู่คนเดียว
แล้วก็คานอยู่แล้วก็กำลังยิง
เฮ้ย
พี่วง
คานอยู่ข้างบน
มันเปิดไฟจังวะ
อะไรกูอยู่คนเดียว
ตามคนเดียว
กูไม่อยากโดนลุม กูไม่อยากโดนลุมโซฟา
เฮ้ยเฮ้ยอย่าต่อยกู
จะไปคือ
รู้ตัวตายอะไรเลย
ไปเฮียมันไล่กูกูไม่ให้กูของ
ถอยดิ
อ๋อมึงยิงกูอีกไอ้แน่
โอ้แย่แย่เลย
กูไม่ได้รับไปอาบน้ำเลยสัส
พี่แบบ
นี่ไงอยากไปการเปิดโปโดนลุมโซม
โอ้โห
โอ้โหโอ้โห
ความคิดที่บอกกูบอกเลย
อันนั้นไม่ใช่
ไอ้ไม่จริงๆกูน่ารักเลยแต่ยังมีตัวมันกิ๊บอีก
คาวาอี้เด็กนี้
นี่แม่
เนี่ย มึงปล่อยกูนอนแล้วมึงก็ไม่ยิงกู
บอกรักมึงอยากให้มึงทรมานคนรักต้องทรมาน
ต้องทรมาน
ใช่จะทรมานมึงโจ
ใครได้มาทรมานกูหน่อย
ไม่โอเคทรมานมึง
ใครได้ช่วยกูหน่อยมึงอย่าปล่อยกูอย่างนี้
กูทำพยายามให้ของงานแล้วโดนตีถ้าโดนเย็นเลย
เออตอน
เย้
ตามคนเดียวสบายใจเชียว
มันเป็นสถานที่ต้องโดนลุมเยแล้ว
ฟังอะไรฟังอะไรแบบที่มาอะไรเนี่ย
ไม่ได้กระเป๋าเลย
จะบอดโอ้จะบอดวะ เอ๊ะ
มึงฆ่ากูเหอะไอ้สัตว์
บอกว่าอยากให้มีชีวิตที่
ไอ้ไปคอยตายเนี่ย
เราบอกว่า
ไอ้เหี้ยโป้ไม่เก่งเลย
เราไปแล้วบ้านมึงสองคนไม่สอง ไม่รัก
ใครล้ม ใครล้ม
เฮ้ยสองตัวไม่แล้ว
ใครแม่งมันลงคนแรกไอ้เหี้ยกูไม่
ไม่ทำอะไรแล้ว
เอ้ยเอาสาม
เดี๋ยวมีปัญหา
เออตอนนี้ ของเป็นตัวเลยยาลงยาลง
ครับ สายปั๊มยามาแล้วครับ
ใหญ่มี
ดูดูดูน้ำกระป๋องกลางถนน
เรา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 ดูน้ำกระป๋องกลางของเขา
ไอ้ลูกสอง
ของ
อยู่น้ำอยู่น้ำกลางคนอยู่ ไอ้เขียวไป
เขา
ไอ้เขียวไป
โดนยิง
เดี๋ยวเขาอ่ะ
เราเข้าบ้านกันนะ
ไอ้เขียวไป
ไม่มีเหมือนกัน
จริงๆจะลองบอก
ไอ้เอ๊ะขนาดขนาดลงตัว
ฮะ จริงจริงไม่ไม่
ไม่เคยลองเลย
เจอได้แบบเข้าไป
เรียบร้อย
ไม่จริงผม
ไม่ไป
เออตรงนี้มียายาบ้างยาใหญ่ที่
ผมเยอะผมเยอะมากมาก
กระเป๋า
ไม่ขับรถ
โอ้ตอนนี้กระเป๋าใช้
คนละใครอยู่ขับรถของไล่ข้าว ไม่
ออก
ที่ไม้มึงเทพไปแล้วแล้วปลากระป๋องยัดน้ำเทพกระปิดที่ไม้บอก
เฮ้ยมามีคนไปทำไมเนี่ย
มึงเป็นภรรยากูในชาติ
ไปผมตัวมือเขาสี่ห้าตัวระยะไกลระยะไกลได้ดอกยิง
ทำไม
ได้ดอกยิงจะล้มได้ยิงตาย
มึงก็เป็นล้าน
ไม่มีกระเป๋า
ไม่ขับรถสปอร์ตผ่านเขา ยิงล่อไปตรงนู้นยังไม่เก็บไปตรงนู้น
โอ้เอ็มสี่
เอาอะ ใครถูกวะ ได้ เอ็ม สี่ได้ เอ็ม สี่
ถึงแล้วถึงแล้ว
โอ้ยอยู่ไกลมาก
กูจะของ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 
พี่ไม่มีปืนเลยอะจากปืน
มาดิมาดิตามมากิ๊บกิ๊บตามมากิ๊บ
ที่ไหนอะ
มาดิตามกิ๊บ อย่าเล่นปืนก็ไม่บอก
มีปืนเลยระหว่างขา
ไม่ใช่หรอ
อยากได้อยากได้ตุ๊ก
โอเคนี่ไงแบบนี่นี่
เนี่ยตอนแรก
เอาลูก
พี่โอมอยู่ไกลชาวบ้าน
มีปืน
อยู่ไกลชาวบ้าน
ใครว่าห้าคนไม่ไปหา
ที่ทุกคน
ทำไมรู้ไหมตอนแรกจะไปหาห้าคนล่อมาห้าคนลงมา
โอ้ไม่ทันอยู่นะยิงก่อน
ไไล่
ยา ใจเย็น
ทำไมคนลงไปคนวะ
บอกเลยครับ
เอายายา
ไปเจออะไร
เอาเอา เอาไป
ไปฆ่า
ใครมันยิงอะไรวะ
มันเข้าวงไหม
เราต้องไปรับเพื่อนให้ครบก่อน ไม่ไม่ทีม ทีมไปไหนกันหมดวะ
แต่คนละวันนี้มันตาย ไปเอาขึ้นสะพานมา
นี่ไงอยู่ข้างบน
ไม่ขึ้น
ไหนไหนไหน
ไปรับไม้กัน
วิ่งมาวิ่งมาวิ่งรัก
โหรถผ่าน
เดี๋ยวไม้รอรับอยู่
ก็มาดิ
ปืนอะไรเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โดดมาสิ
เดี๋ยวข้ามสะพานทำไมออกไปออกไป
นี่เร็วกระโดด
ไปรอไม้อยู่
ผมอยู่ข้างบน
เออตายตาย
โอ้ขา
ลึกก็ไม่ขึ้น
แล้ว
กดไม่ขึ้น
มันต้องลำบากใจมาก
เออดี ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราเราอะไร
อย่านะอย่านะ
ทำไมขับถ่ายจังวะ
เราขายยิงปืนวะ ควรจะเสีย
เอาคนชิดไม่ได้
นะ
อ๋อน้ำมันหมด
มันหมด ไป
เฮ้ยตกแม่
เอ้าเฮ้ยเอาจริงๆ
โอ้ตก
เอาขึ้นมาแล้ว
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ก็งงงงดิ
เหี้ยเหี้ยหาเกมหากันอยู่
พี่กิฟไม่เก็บเกาะเลย กิฟคนอินดี้หมวกก็ไม่เก็บเกาะหมวกก็ไม่เก็บ
เกมหาอะไรปะวะ
หาไม่ได้
โอ้ยเมื่อกี้บ้านเมื่อกี้เต็มเลย
ครับขอไปกบ
เมื่อกี้เมื่อกี้ไม่ได้หยิบมาคือแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บกดเอาเอา
เพื่อนไม่ต้องต่อเกมนี้มีปัญหากูครับมึงต้องต่อยกูแล้ว
โอ๊ย ไม่ช่างเหอะไม่เป็นไร
เดี๋ยวเดี๋ยว
แม่งปล่อยบัฟลงพื้นคนเดียว
ไอ้ผมไปสูด
เฮ้ยดีไม่สู้ไม่สู้
เฮ้ย
ผมไปสูด
แวน
ไม่สู้
มึงเห็นแฉลงกูไหมมึงเห็นแฉลงกูแฉลงกู
ไม่สู้
เอาเลยไอ้เดี๋ยวจะทำไหมเนี่ยคนเลยสัตว์ตรงจากคนนี้
จะถามผมไหม
คนเล็ก
นี่ตัว
ไม่จริง
น้ำน้ำ
เอ้า
อุ้ย
นิสัยว่ะ
ของของ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยวิ่งตามผมไม่ทันหรอกผมรู้สึก
กูกู
คือดูแฟล
เป็นคนปาระเบิดเรียกกูทำไม
ตกใจเลย
หาการโจมตี
โอ้ยพรุ่งนี้พี่ได้นั่งเล่นแต่เช้าแน่เลย
หาการโจมตี
ดูแฟล ดูแฟลไออัมเบอรี่เลย
มองล่างการต้องมา
ดอก ไม่มีคนที่โอ้โหไม่มีใครฟาร์ม
โคตรโอ้โหแค่จบ
พี่ทนาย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 
แต่เดียว
เอาเลยเอากระเป๋าอยู่
ทนายทนาย ผมไม่สาม
ไอ้กูจะหากระเป๋าหากระเป๋า
เฮ้ยมาเอาของกับหมวกมาให้กูหน่อยเถอะ
เฮ้ยไปประตู
มันแม่แม่ หลังคามันจะมีสิ่งไม่ดีไอ้กระเป๋าที่สอง
ป้าโอ้ยยิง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 เมื่อไหร่
ไม่น่า
พี่เก็บหกหมูสามหมูสามนะไอ้หมูหมูสอง
โอ้ยกระเป๋า
หมูสอง
ดูดูมา
เออเมื่อกี้บ้านบ้านหนูกระเป๋าเยอะเลย
กระเป๋าที่สองหลังคา
เอาละไม่บอก
แม่งอยู่นี่ไอ้เหี้ย
พี่ก็พี่มากระเป๋าสองไม่ใช่
มองเอาอยู่หลังคาไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเราไม่ทำแล้ว
แม่ยังจับหัวนี่
เอาใจเย็น
เฮ้ยคนคน
ไม่ใช่นั่งมัน
ไม่ทำ
ดีมาก
คนระวังระวัง
ขอหน้าตักทุกป้าบอกเลยพร้อมแฉลงฟาดนะ
แฉลงแฉลงแฉลงอะไร
ได้ได้มึงไม่รู้จักกับแฉลงพิทักษ์โลก
อะไร
อุ้ยหมดเลย
มีปืนอยู่ข้างบนอ่ะ
ต้องต้อง
มีปืนอยู่ข้างบนแล้วเปล่า
มีตะขบดีเหมือนกันวะ
ไม่มีแต่ระเบิด
กระเป๋ามีใครเอาไหม
ไม่เอาแล้วได้
มันมีตะขบอะไรบ้าง
มีได้บอกเดียว
จังหวะนี้ครับคุณโอมได้ทำการนอนอยู่ในน้ำครับ
มันมีจากคู่มันมีจากคู่มันมีจากคู่
อ่าถือลุกขึ้นมาวิ่งไปครับถือแฉลงอุ้ยใคร
เฮ้ยเดี๋ยวคน
อยู่ไหนพี่
ตามทิศอี
กูเจอแล้วครับ
ตรงเสาอะตรงเสา
เสาหนึ่ง
อ้าวอ้าวมึงมึงจุ๊กชาเลนเจอร์ฮะมึงจุ๊กเหรอมึงไม่กูคิดผิดแล้ว
อยู่ไหนกันวะ
เดี๋ยวมีด้านฝ่ายตัวนึง บ้านมีติดกรงโทษทีกูนี่ยืนนิ่งเลย
น้องหนึ่งน้องหนึ่ง
ลอยครับ
เฮ้ยตรงนู้นใครวะ
พวกคนอื่นนะสิ
เฮ้ยไม่ใช่ลูกอมเหรอ
แอบหลังรั้ว กูแอบหลังรั้วกูปลอดภัย
โอ้ ไม่ออกอะไรตรงนั้นวะน่ะ
เห็นลูกอม
ไม่มีใครยิงกูได้บอกแล้ว
เฮ้ยมันเป็นสูตรใช่ไหม
รู้จักเปล่าหน่วยพิทักษ์โลกอะ
อ้าวโดนยิง
มีเพลง
โดนยิงอยู่ไหนวะ
ไอ้สองร้อยสิบมีคนยิงเหรอวะ
แถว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 ลูกอมอ่ะ
โอ้พอดีเลย แถวๆพอดีเลยแฉลงพิฆาต มันเห็นกูแล้วอุ้ยบาเลต
ไหนบาเลตอยู่ไหน
อย่านะมึงอย่านะ
เจอแล้วเจอแล้ว
บาเลตอยู่นั่นนี่กู
ซ้ายซ้ายมือซ้ายมือข้างหลังมีข้างหลังอีก
จะดาวไอ้ดาว ไม่ไม่
ใจเย็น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 ไว้พี่แอบไว้แอบไว้พี่อยู่ไหนพี่อยู่ไหน
ดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
มาดิ มาดิแอบเลยเฮ้ยไม่คนทางซ้ายกูมีคนมา
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
มาในบ้านกูมีคนระวังไม่บนหลังคา เห็นยัง มาบนหลังคา
ตาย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 
สวย เฮ้ยมีคนมีคนมีคน
มีคนมีคนมีคน
เอือกตาย ทำไมไอ้มัดไม่ยิงแต่แรกวะมันยิง
มัดพี่มันไม่ตายวะ
มองไม่เห็นมองไม่เห็น
กูตายแล้วนี่เหี้ยนี่ เหี้ยกู
อยู่ไหนกันเหรอ
มึงจะเอาแฉลงไปมึงจะเอาแบบ เอาแล้วครับจังหวะนี้ครับ
เอาละครับได้คูณสี่แล้วตอนนี้
ขึ้นไปแล้วครับยังไงครับ บอกคำเดียวนะครับน้องไม้เอเควิ่งมาแล้วครับหันขวาเฮ้ยไม่มีอยู่ทางซ้าย
อ้าวเฮียอยู่ไหนวะ มึงมึงก็ไม่บอกคนนี้
บอกอยู่ไงอีดอก ของกูมีหมวกเวลสามเก็บไปเลย
มีอะไรดีโอ้โห โอ้โหอิ่มอิ่มอิ่มตกใครไม่รู้คนอิ่ม
อ่าศพกูไงสัตว์ไม้ดิไอ้เหี้ยนี่
ตกใครไม่รู้ อิ่มมากอิ่มมากโอ้ยอยากอิ่มอ่ะ อยากอิ่มอิ่มจริงอิ่มจัดประหยัดจริง
ของเขามีแต่เลือดไอ้เหี้ย
เอ้ยทำอะไรกันโอ้ยทำไมมันเยอะจังอ่ะ
โอ้ยยังอิ่มกระเป๋าเต็มเลยอ่ะ โอ้ยกระเป๋าแน่นเลยพี่
กระเป๋าเวลสาม ยิ้มดิ
กระเป๋าไว้สาวผมคนแน่น
เฮ้ยลืมบอกว่าแอบหลังรั้วปืนมันยิงไม่เข้านะ
นี่เสร็จทำไมเนี่ย
เต็มอ่ะตอนเนี้ยเป๋าเต็ม
เต็มเหมือนกันพี่ โอ้ยที่กระสุนเนี่ยกระสุนเยอะ
ไอสัตว์เอ้ยตัวเหี้ยคาบเถอะ
อิ่มมาก โอ้ยอยากอิ่ม พี่เกาะเกาะพี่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 ไม่เกาะเกาะหมูสองพี่หมูสอง
ไหนเกาะไหนเกาะ
เก็บเก็บเก็บ
ที่ได้หมวกเวลสามอ่ะ
หมูสอง
อ่าโดนแล้วเห็นไหมพ่อ
นี่พี่จะพอจะพอจบแล้ว
เฮ้ย
วงวงวง
วงบีบวงบีบ
ผมปั๊มยาได้เก่งพอ
ไอ้ไม้เอเนจีดิ้งไม้
กดแดกครับคอยวิ่ง ชิวชิวชิว
บ้านข้างหน้าน่าจะมีคนนะ
ผมมันชิวชิว แว้นแว้น
สะพักสไนเป่าหัวตายเนี่ยนั่นเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ
อุ้ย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 
หลังหลังกงหลังกงหลังกงได้หลังกงแอบได้
โอ้ยพี่จะตายแล้ว
เออดาวแล้ว
เร็วพี่นึง ปั๊มยาปั๊มยาเร็ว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 
ปั๊มยาอย่างนี้ ไม้ปั๊มยาอย่างนี้มึงคิดผิดแล้วไม้
เร็วเร็วเร็ว
หัวมึงยู่แน่ไม้ ไม้หัวมึงยู่แน่ไม้
ถอยถอยถอยมีที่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 
เตรียมมึงแล้ว คานหนีหาแม่วิ่งมาแล้ว
ตายตายตาย
พี่มัดถอยถอยก่อน
หลังรั้วปลอดภัยกูให้แอบหลังรั้ว
ชีวิตแป๊บ
ไม่ทันแล้วพี่จะไม่ทันแล้ว
ยิบ
เฮ้ย
ไม่ทันอะไรโอ้โหอีกตั้งเยอะ
หน่วยพยาบาลวิ่งมาแล้ว
นี่ดื้อนาทีดิกมาแต่ไกลครับจังหวะนี้ โดด หยุดนิ่งๆพี่
เร็ว
เหลือสิบเอ็ดคนกับสามคน
นี่ขึ้นเลยขึ้นเลย
นะครับ เหลืออีกสองตีนะครับเขาจะ
ปืน
ฮะ
ทำได้หรือไม่ครับ
ปืน เสียงปืน
เล่นหอกเล่นหอกถึงมาเท ถึงมาเทไปแล้วเว้ยพี่กิ๊บปั๊มยาก่อน
เร็ว ปั๊มยาดิ
เดี๋ยวปั๊มยาเลยพี่กิ๊บปั๊มยาปั๊มยาก่อน งานเราวิ่งเข้าวง
ว้ายไม่ทันแล้ว
ทันทันยาทัน นี่มียาอะไรเนี่ย ไม่ปั๊มยาใหญ่อะพี่
อย่ามาอย่าอีอย่าไว้กล้า
พี่กิฟอะ
ยาใหญ่หมดมั้ง
เนี่ย ปั๊มยาเนี่ยพี่ปั๊มยาเนี่ยเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
แม่คือแวกอะ
เร็วพี่เร็วเร็วพี่อุตส่าห์เสียหลายพี่ปั๊มเลย
อ่าไอ้เหี้ยมันบีไปหาพีระมิดชิบหายแล้ว
มัดไปข้างหน้าก่อน
ภูเขาภูเขายิงถึงไหมเนี่ย
ดาวหนึ่ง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 
เจ็ดเทพจบไอ้เหี้ย
ตรงไหนวะ
ปืนกูไปใช้
ทิศอีทิศอีทิศอี ทิศอีดาวหนึ่ง
ระหว่างเอ็กอีพี่ระหว่างเอ็กอี
เอ็นอีมาเอ็นอีมา
วิ่งมาพี่วิ่งมา
ไม่รู้ครับผมเจอ เอ็ม สิบสี่
ไม้ไม้มันที่สูงหน่อย
ใครไม่รู้เก็บส่ง
อ่า เอ็ม สิบสี่ กูไงอีสัตว์
เอ็มสี่พี่เลย ยาก่อนพี่ กิ๊บเร็วพี่กิ๊บ พี่ห้าสิบพี่กิ๊บนี่
ไอ้พี่กิฟแม่งปั๊มยืนปั๊มโคตรเท่
ยัดแค่ได้ชุดเฮ้ยกูได้ชุดแล
พี่บัตพี่บัต พี่ห้าสิบ
ตายหนึ่งว่ะตายหนึ่งตายหนึ่ง
โอ้วันนี้กูคุ้มแล้วกูนอนตายตาหลับแล้ว
ใช่กูว่าคุ้มแล้วกูเห็นเพื่อนเอาปืนกูไปใช้แล้วได้คิวหลายตัวแล้วเนี่ย
อยู่ไหนวะ
หนึ่งให้ผมไงจบแล้ว
ทางทิศเอ็นอีทิศทิศเอ็น
นี่มึงยิงมึงรัวกัน
สามสิบ เอ็น สามสิบตรงต้นไม้ข้างข้างหิน
เห็นเห็นซ้ายมือไม้
เฮ้ยไอ้ไม้นี่หว่านั่นอะ
เอาคลิปทำอะไรคลิป
บาเลตลูกบาเลต ไม้บาเลตไม้
เฮ้ยรถรถรถ ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
โอ้ย อยู่ไหนวะพี่
เฮ้ยลุกดิ
ลุกลุกลุกเข้าวงพี่เข้าวงวิ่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 ง
เฮ้ย
อ้าวไอสัตว์เหลืออีกสองคนเฮ้ย
เฮ้ยเอาว่ะ
ที่หนึ่งที่หนึ่ง
พี่เร็วพี่ ห้าสิบกิ๊บ ทวงก่อนก่อนไม่ได้
ห้าสิบเออห้าสิบ
พี่กิ๊บพูดเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
พี่กิ๊บพูดแล้ว
ตอนนี้แล้วตอนนี้ยังเดี๋ยวไม่ใช่
พี่กิ๊บพูดแล้ว พี่มัดตุ๊กตุ๊กข้างหน้ายิงทิ้ง
เฮ้ยเหลืออยู่สองคนเดี๋ยวไม่รอด
ไปตุ๊กตุ๊กไปตุ๊กตุ๊ก
พี่มัดตุ๊กตุ๊กยิงทิ้งเนี่ย
อย่าหวังอย่าหวัง อยู่ไหนเล่า
ตุ๊ก ยิงทิ้งก่อน
ตุ๊กทิ้งเลยไอ้เหี้ยโคตรเทพอ่ะ
ไอ้ยาไม่กินไม่ค่อยกลัว
ระเบิดแล้ว
หัวก่อน
ไม่ยิงตุ๊กตุ๊กทิ้งเลย
เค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 ไปไป
ไอ้เหี้ย
วิ่งวิ่ง
น่ากลัว
วิ่งวิ่ง
ตุ๊กตุ๊กน่ากลัว
ฝังใจฝังใจ
เสียงรถเสียงรถสามสิบ
ส่งรถตังเอ็น อี สามสิบ เฮ้ยมัน เอ็น สามสิบเอ็นอี
เดินหน้าผม
ไม่ได้เลย
หลังหินหลังหิน
โอ้กระตุก
เฮ้ยบาเลตไอ้สัตว์ไม้บาเลต
บาเลตอยู่ไหน
อยู่ไหนพี่
หลังรถหลังรถเห็นยัง หลังรถเห็นยัง
ไม่เห็นนอนนอนอยู่
เจ็บ
ไปช่วยเพื่อนอยู่
นอนเหลือคนสุดท้ายพี่
เฮ้ยมันหมอบอยู่เพื่อนหมอบอยู่
อยู่ไหนอยู่ไหนหลังรถไหน
หลังรถหลังรถระวัง หลังรถข้างหน้าอ่ะ เอาให้ตายสวย
พี่ข้างหน้าข้างหน้าพี่อย่าเพิ่งยิงรถ
ไหนวะ
ข้างหน้าข้างล่างพี่ข้างล่างเนี่ยนี่ข้างล่าง
ตายจะตายแล้ว
พี่มัดพี่มัดพี่มัด พี่มัดเนี่ยข้างหน้า
ตายไม่ไม่รอดแล้วไม่
พี่มัด
ไม่รอดด้วย
รอดแล้ว
พี่มัดพี่มัดพี่มัด
เฮ้ยเอาปืนไปกาดเอาปืนไปกาด
ยิง นี่ไงพี่มัดข้างรถยิงรถทิ้งยิงรถทิ้งพี่มัดยิงรถทิ้งยิงรถทิ้ง
มันเจ็บแล้วเร็ว
แบบซี่
เห็นมั้ยน่ะเห็นมั้ยน่ะวิ่งมาหาผมแล้วพี่
โอ้ตาย
ขวามือขวามือพัดพัดขวามือ
วิ่งมา พี่พี่เดี๋ยวพี่พี่มัดเห็นมั้ยน่ะวิ่งหาผมนั่นน่ะ พี่มัดลาก่อนทุกคน
ยังยัง
เรียบร้อย
เย้ชนะที่หนึ่ง
เฮ้ยที่หนึ่ง
ที่หนึ่งพี่กิฟ
ฮะ
พี่เกมที่หนึ่ง
เฮ้ย ที่หนึ่ง
โอ้ยตายแล้ว
พี่กิฟพี่กิฟ
โอ้ย
เฮ้ยคลิป
ครับครับ
ไม่ต้องห่วงนะเราอัดคลิปไปหมดเลย
อาชีพ อาชีพ
โอ้พระเจ้าโอ้พันบาท
อาชีพ